สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
สื่อในท้องถิ่นรายงานว่าประชาชนในอิตาลีเริ่มปฏิบัติการทำความสะอาดหลังจากพายุบอริสพัดถล่มได้สร้างความเสียหายอย่างหนักทั่วยุโรปกลางและตะวันออกส่งผลให้หลายครัวเรือนได้รับความเสียหายอย่างหนักตามการรายงานระบุว่าประชาชนราว หนึ่งพัน คนถูกอพยพออกจากพื้นที่หลังจากเกิดน้ำท่วมฉับพลันซึ่งมีการรายงานแล้วว่ามีผู้เสียชีวิต ยี่สิบสาม คนจากในประเทศต่างๆในยุโรปกลางและยุโรปตะวันออกที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรุนแรงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมารวมถึงในออสเตรีย สาธารณรัฐเช็ก โปแลนด์ และโรมาเนีย โดยเมืองฟาเอนยานับว่าได้รับผลกระทบมากที่สุดหลังระดับน้ำในแม่น้ำสองสายซึ่งตัดผ่านเมืองแห่งนี้ได้เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงข้ามคืนในขณะเดียวกันหลายเมืองในแคว้นมาเกถูกน้ำท่วมอย่างหนักแต่ยังไม่มีการรายงานถึงผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตสำนักงานดับเพลิงแห่งชาติของอิตาลีแถลงว่าได้ดำเนินการกู้ภัยไปแล้วกว่า ห้าร้อย ครั้งในแคว้นเอมิเลียโรมาญารวมถึงการใช้เฮลิคอปเตอร์อพยพชาวบ้านจากชุมชนที่น้ำท่วมและดินถล่มซึ่งยังส่งผลกระทบต่อภูมิภาคใกล้เคียงอีกทั้งก่อนหน้านี้ทางคณะกรรมาธิการยุโรปได้แถลงว่าสหภาพยุโรปหรือ อี ยู จะจัดสรรเงิน หนึ่งหมื่น ล้านยูโรหรือราว สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทเพื่อเข้าช่วยบรรเทาทุกข์ประเทศยุโรปตอนกลางที่ถูกน้ำท่วมรุนแรงและมีการให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนประเทศที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมอีกด้วย